ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็มากับบักหน้าแหลมอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ 34,900 บาทเท่านั้นชุดนี้ครับพิเศษเลยครับมีหน้าแหลม2ใบครับกลาง AB 2อีก2ใบครับสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยอุปกรณ์ชุด rack ไปด้วยเลยครับไม่ว่าเป็นครับ Power AB 600 CR ครับ1แท่นได้ไปด้วยในชุดเลยครับผมไมค์ลอยครับเราจะให้ไปด้วยอีก1เครื่อง1เครื่องมีไมค์2ไมค์นะครับผมครับ1เครื่องมี2ไมค์ครับปลั๊กไฟครับผมเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของลูกค้าครับเสียบไฟเส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมครับพร้อมด้วยนี่ครับชุด mix อีก1ตัวตัวนี้ก็ฟังก์ชันครบเหมือนเดิมครับ EQ Effect Bluetooth มีครบใน mix ตัวนี้ครับในช่อง mix ยังปรับเบสปรับกลางปรับแหลมอีกครบเสร็จในช่องเดียวครับผมครับพร้อมด้วยตู้เบสครับฝั่งนี้ครับบักหน้าแหลมอีก2ใบครับผมครับตู้ตัวนี้พิเศษยังไงครับออกแบบเป็นพิเศษหน้าตาอาจจะไม่มองเหมือนตู้ลำโพงครับผมสำหรับตัวนี้เราออกแบบพิเศษครับผมครับหรือใครต้องการแบบสี่เหลี่ยมก็สามารถสั่งแอดมินได้ครับผมครับตู้นี้พิเศษคืออะไรครับได้พลังเสียงทุกแนวครับแนวนุ่มแนวแข็งแนวพุ่งแนวไกลมาหมดตรงนี้ครับผมครับและพิเศษอีกครับเร่งยังไงก็ไม่สุดผมบอกเลยตู้นี้ครับเร่งจนดอกขาดก็ยังได้เพราะว่าเร่งไงก็ไม่กินเสียงดอกเร่งไงก็ไม่สุดได้แต่ความดังความดังก็เพิ่มสลับบักหน้าแหลมของเราครับที่เด็ดของเขาเลยครับผมครับพร้อมด้วยตัวยอดฮิตกลาง AB12 ไปด้วย2ใบสำหรับตัวนี้ครับดีไงกลาง AB12 ครับมีเบาเสียบข้างล่างเราสามารถใส่ขาตั้งได้ครับผมครับข้างในเป็นดอก12นิ้ว1ดอกแหลมทอโดตัวใหญ่อีก1ดอกพร้อมด้วย network อยู่ข้างหลังครับการใช้งานเสียบใส่ตู้เส้นเดียวก็สามารถได้ทั้งกลางทั้งแหลมในตู้ใบเดียวได้เลยครับผมครับชุดนี้มาในพร้อมชุด rack เห็นไหมครับนี่ชุด rack ได้ไปด้วยไปถึงก็แค่เอา rack ไปวางครับผมอุปกรณ์สายเราเสียบไปหมดเสียบปลั๊กไฟสายลำโพงเข้าก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ป่ะทดสอบเสียงครับผม
กับผู้สาวเฒ่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ ขันบอกบ่ติดว่าเอ้ยนี่เท่าเกินไป เงินทองเอ้ยมีให้ใส่ อยากได้อันใดสิหามาสู่ มาพบเนื้อคู่ สิฮู้ว่าเป็นสำใด อีเท่าจริงใจ อยากให้มาลองคบดู อยากคู่จากเด้ คันได้รุ่นน้องเป็นคู่ สิถอยหรือว่าสิสู้คันได้มาอยู่กับเอ้ย อยากลองเด้ อยากลองคบ มันสิดังตกตก บ่นอใจยามน้องสูนที ร สิดังตับตับ
เป็นไงครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมากครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องเสียงครับแบบตู้ไม่เหมือนตู้แนะนำเลยตัวนี้ครับบักหน้าแหลมครับด้านข้างเรามีลูกหูใส่ด้วยครับมองแล้วยังไงก็ไม่เหมือนตู้ครับหรือใครอยากได้เหมือนตู้ก็สามารถสั่งแอดมินได้ว่าอยากได้ตู้เป็นสี่เหลี่ยมแบบปกติก็สามารถสั่งมาเลยสำหรับตัวนี้ครับเสียงกลางครับ AB2 ครับใช้ได้ทุกแนวครับงานพูดงานเปิดเพลงในห้องนอกห้องครับหรือจะเอาเมาส์เสียบตั้งขาใช้ประชาสัมพันธ์แค่2ใบนอกเวทไปก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันสำหรับตู้ AB12 ของเราครับพร้อมด้วยอุปกรณ์ชุดแหลกไปด้วย1ชุดยกไปงี้ไปตั้งเสียบไฟสายลำโพงดังเลยอุปกรณ์สายเราจัดให้หมดทุกอย่างครับผมโอเคครับฝากไว้ชุดกับชุด 34,900 บาทกับเอกซาวด์ผมครับผม